สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ทุกอย่างที่เราทำจะมีผลตามมาเสมอ พี่น้องครับ เราต้องขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระเยซู พระองค์คือผู้ที่มารับผลบาปกรรมที่เราทำและความบาปที่ถูกส่งต่อมาถึงเราโดยทางพันธุกรรมครับ ไม่ว่าจะผลกรรมใด รวมทั้งทุกการผูกมัดทางฝ่ายวิญญาณจากวิญญาณต่างๆ พี่น้องครับ ทุกอย่างถูกยกเลิกโดยการสิ้นพระชนม์และการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซูแล้ว พี่น้องครับ เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเรื่องราวของแซมสันที่เป็นบทเรียนที่น่าสนใจมากๆสำหรับพวกเราในการที่เราจะรักษาความสัมพันธ์หรือความพิเศษที่พระเจ้าประทานให้กับเรานะครับ พระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่ 16 ข้อ 21 คนฟีลิสเตียก็มาจับท่านและควักลูกตาทั้งสองของท่านเสีย แล้วนำท่านลงมายังเมืองกาชา เอาตรวนทองสำริดล่ามไว้และท่านโม่แป้งอยู่ในเรือนจำ เมื่อพระเจ้าละแซมสันไป พละกำลังหรือความพิเศษที่เขามีนั้นก็หายไปด้วยครับ จากที่ไม่เคยมีอะไรจับเขาได้ วันนี้มนุษย์ธรรมดาก็สามารถจับเขามาลงโทษได้นะครับ ผมมองว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะแซมสันไม่สนใจในสิ่งที่พระเจ้าตรัส เรื่องราวที่บันทึกถึงเขา สิ่งที่บันทึกไว้ส่วนใหญ่จะบันทึกถึงการละเมิดและการฝ่าฝืนสิ่งที่พระเจ้าต้องการนะครับ แต่เรื่องราวนี้ก็ยังทำให้เราเห็นถึงพระคุณของพระเจ้า พระองค์ทรงใช้คนที่อ่อนแอและดื้อด้านได้นะครับ พี่น้องครับ พระเจ้าทรงควบคุมทุกอย่างได้ แต่ทุกสิ่งนั้นจะมีผลตามมาเสมอ บางคนอาจจะคิดว่าผลนั้นมันเป็นเรื่องหลังความตาย พี่น้องครับ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอนะครับ ทุกอย่างอยู่ในเวลาของพระเจ้า พระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่ 16 ข้อ 22 ตั้งแต่โกนผมแล้ว ผมบนศีรษะของท่านก็ค่อยๆงอกขึ้นมา ในเรื่องเส้นผมที่ค่อยๆงอกขึ้นมานั้น ผมมองว่าสิ่งนี้เป็นพระคุณของพระเจ้าที่ไม่เคยหมดไป ความรักของพระเจ้านั้นยังคงมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง พระเมตตาพระคุณของพระเจ้ายังมีมาถึงเราทุกวัน เป็นของสดใหม่ที่อบอุ่นหอมอบอวลเหมือนขนมปังใหม่ พี่น้องครับ หากเราละเลย ละเมิดหรือกบฏต่อพระเจ้า สิ่งที่พระเยซูตรัสไว้คือ จงกลับใจเสียใหม่ รีบเลยนะครับ เดี๋ยวไม่ทันเวลา พระคุณของพระเจ้ามีพอเพียงกับเราทุกคน เพียงเราต้องเชื่อฟังและวางใจในความรักของพระเจ้าที่มาถึงเราทางพระเยซูอย่างจริงจังนะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์เป็นพระเจ้าผู้มีพระคุณกับเราอย่างมากมาย เราขอบพระคุณพระองค์เพราะพระองค์ทรงรักเรา เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระคุณของพระองค์มีพอเพียงมาถึงเรา เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระเยซูคริสต์ผู้ลงมาในโลกนี้เพื่อที่จะตายไถ่บาปเราและฟื้นคืนพระชนม์เพื่อยืนยันว่าพระองค์ทรงชนะทุกสิ่งแล้ว พระองค์เจ้าวันนี้เราเลือกพระองค์เราจึงร่วมในชัยชนะนั้นด้วยเราขอบพระคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราที่เราจะเลือกและแสวงหาพระองค์ก่อนสิ่งอื่นใด ขอทรงโปรดนำด้วยพระองค์เจ้าค่ะในวันที่เราตั้งใจจะขัดขืนฝ่าฝืนขอพระวิญญาณพระองค์จะควบคุมเราและขอทรงโปรดนำให้เราจะมีใจถ่อมและกลับใจมาหาพระองค์ทันทีขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่จะไม่ละเราไปพระเจ้าค่ะ ขอความรักของพระองค์ที่มาถึงเราทางพระเยซูคริสต์ขอกำลังและความช่วยเหลือที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำหน้าเรา ขอทรงโปรดเมตตาเราด้วยพระเจ้าค่ะเราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ